สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง White Balance นะครับผม วันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมไม่ได้มารีวิวอะไร แต่วันนี้ผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับ ก็เนื่องจากว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงกลางปีแล้วใช่ไหมครับ ซึ่ง Samsung นั้นก็ได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่นั้นออกมาทยอยกันจนหมดแล้ว เหลือแต่รุ่น flagship ในช่วงปลายปีนี้ หลายๆคนก็คงรู้ใช่ไหมครับว่าช่วงปลายปีคงเป็นรุ่นอะไร ซึ่งวันนี้ทาง Samsung เขาได้ส่งอุปกรณ์สาธิต เน้นย้ำในเรื่องของสมาร์ทโฟนอีกครั้งนะครับ ทางอุปกรณ์เหล่านี้ เริ่มทยอยส่งไปที่หน้าร้านกันหมดแล้ว ถ้าทุกคนได้เห็นนั้นอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไรแล้วไว้ทำอะไร วันนี้ผมได้ยกอุปกรณ์นั้นอะมาสาธิตให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่า ทำไมถึงต้องมีตัวนี้เอามาให้ทางทุกคนได้ดูกัน จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวตามไปดูนะครับผม หลายคนอาจจะเริ่มสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าอุปกรณ์ที่ผมจะมาสาธิตนั้นคืออะไร นี่เลยครับ ทาง Samsung ได้เน้นย้ำในเรื่องของมือถือสมาร์ทโฟนนะครับ ไม่ได้เป็นรุ่นซีรีส์ S แต่อย่างใด แต่เป็นรุ่นนี้ครับ ซีรีส์ A ครับผม วันนี้ที่ผมเอามานะครับ คือเครื่องจริงนะ ใช้งานได้นี่เห็นไหมครับ เป็น Galaxy A เจ็ดสาม ห้า จี ตัวนี้นะครับ ซึ่ง ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมครับว่า ตัวนี้คืออะไร คือท้าพิสูจน์เครื่องทนน้ำ นั่นหมายความว่าอย่างไรครับ นอกจากจะมีการ ประชาสัมพันธ์กันไปตอนเปิดตัวแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น A เจ็ดสาม A ห้าสาม A สามสาม ที่กันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบเจ็ด ได้ วันนี้เขาก็ยังส่งอุปกรณ์ตัวนี้ มาให้กันหน้าร้าน ก็ น่าจะเกือบทุกสาขาเลยนะครับ ที่เอาไว้ทดสอบให้ทุกคนได้ดูกันว่า มือถือระดับหมื่นกว่าบาทเนี่ย มันกันน้ำได้จริงไหม เวลาที่พนักงานบอกว่ารุ่นนี้กันน้ำได้นะพี่ วันนี้ Samsung เขาส่งตัวนี้มาให้แล้วครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ นี่ครับ ผมเตรียมเหยือกน้ำมาแล้ว เดี๋ยวจะใส่น้ำให้ดูกันแบบสดๆเลยนะครับ นี่ ใส่ให้ดูกันไปเลย ว่ามันกันน้ำได้จริงๆหรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่ คำโฆษณา นี่นะครับ ผมจะเอาลงไปแล้วนะ ให้ดูนะครับว่าผมใช้งาน จริงๆ ทัชสกรีนได้จริงๆ หย่อนลงไปครับ นี่ครับผม อ้าว เปิดกล้องไว้ด้วย ดูนะครับผม นี่ผมแหย่เข้าไปละ เปิดกล้องด้วยให้ดูกันไปเห็นๆเลย นี่ หยิบขึ้นมา ผมก็ยังกดแบ็กกลับได้ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะลงอีกฝั่งหนึ่งให้ดู นี่ครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้ทาง Samsung เขาได้รุกหนักจริงๆในเรื่องของมือถือซีรีส์ A ที่กันน้ำได้ ตัวนี้ต้องบอกกันนะครับว่าเป็นการกันน้ำ ไอ พี หกสิบเจ็ด ลึกได้ไม่เกิน หนึ่ง เมตร และอยู่ได้ไม่เกิน สามสิบ นาที ผมหยิบมาให้ดูครับ อันนี้ผมแช่ไว้เลยนะเมื่อกี้นะ แล้วผมก็แตะ เห็นไหมครับ ใช้งานได้ แต่ทุกคนอาจจะรู้ดีอยู่ใช่ไหมครับว่ามือถือที่กันน้ำเนี่ย แต่จริงๆแล้วอ่ะ ทาง Samsung เขาไม่ได้ทำออกมาเพื่อเอาไว้ให้เราแบบมาจุ่มน้ำเล่นอะไรแบบนี้ แต่เอาไว้ในยามฉุกเฉินที่เกิดอุบัติเหตุทางน้ำนะครับผม ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ไปเล่นน้ำถ่ายรูปสงกรานต์หรือฝนตกอะไรพวกนี้ อย่างน้อยมือถือตัวนี้เราก็อุ่นใจได้ในเรื่องของประสิทธิภาพกันน้ำ ไม่ว่าจะเป็น ไอ พี หกสิบเจ็ด หรือ ไอ พี หกสิบแปด ที่สูงสุดนะครับ เป็นไงครับนี่ให้ดูอีกทีหนึ่งใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหานะครับผม ย้ำอีกทีนะครับว่าทำออกมาเพื่อให้มันใช้งานได้ในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุอะไร แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากจะไปถ่ายรูปใต้น้ำจริงๆ อันนี้ผมบอกก่อนนะครับว่าเป็นข้อสังเกตนะ มีอยู่สองจุดนะครับ หนึ่งเลยคุณต้องมีแบตเตอรี่ที่มากพอ เพราะว่าอะไรครับ ในการที่เอาเครื่องไปลงน้ำมาเนี่ย ถ่ายรูปหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วถ้าแบตมันเหลือไม่เพียงพอ คุณต้องใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ กว่าพอร์ตชาร์จตรงนี้มันถึงจะแห้ง นั่นหมายความว่าตอนนี้ผมจะไม่สามารถเสียบเครื่องชาร์จได้ทันทีนะครับ ต้องรอให้ สามถึงสี่ ชั่วโมงกว่าพอร์ตชาร์จแห้ง ห้ามเอาไดร์ไปเป่า หรือเอาอะไรไปเป่าให้มันแห้งไวๆ เพราะว่าการที่เราไปเป่าเนี่ย มันอาจจะทำให้เกิดน้ำอ่ะ แรงลมอ่ะ อัด อัดน้ำที่อยู่ในพอร์ตเข้าไป แล้วไปทะลุถึงซีลที่เขากันเอาไว้ ทำให้น้ำเข้าเครื่องตรงนี้ได้ นั่นหมายความว่าตัวเครื่องก็จะหลุดประกันทันทีนะครับ อันดับที่สองนะครับผมข้อควรระวังคือ รูใส่ซิมครับ รูใส่ซิมตัวนี้มักจะเกิดปัญหาทุกครั้งที่เวลาเรามีการถอดซิมเข้าซิมออก อยากจะให้เอามือสัมผัสตรงนี้นิดนึงนะครับ ดูว่ามันเรียบสนิทไหม หรือมันมีเพเยอขึ้นมาหรือเปล่า เพราะว่าในช่องใส่ซิมอ่ะ มันจะมีซีลยางอยู่ทุกคนเคยเห็นนะ มันจะมีซีลยางอยู่ตรงนี้ ถ้าเราใส่ซิมไม่สนิทนะครับ นั่นหมายความว่าโอกาสที่น้ำเข้าเครื่องตรงนี้ก็จะสูงไปด้วย แล้วถ้าน้ำเข้าเครื่องตรงนี้ นั่นหมายความว่าเครื่องหลุดประกันนะครับ เพราะว่าเกิดจากการใช้งานของเราเอง ต้องแยกกันก่อนนะ เครื่องทำออกมาให้กันน้ำได้ แล้วรับประกันในการกันน้ำ ในกรณีที่มันเข้าจากเกิดผิดพลาดจากโรงงานเนี่ย แล้วน้ำมันเข้า อันเนี้ยซัมซุงรับผิดชอบ แต่ถ้าเกิดน้ำเข้าช่องใส่ซิม นั่นถือว่าเป็นการกระทำของเราเอง เพราะว่าเราอาจจะใส่ซิมไม่สนิทหรืออะไรก็แล้วแต่ ทำให้ตัวเครื่องหลุดประกันนะครับ อันนี้ถ้าใครจะเอาไปลงน้ำก็เช็คให้ดีกันก่อนนะครับ ส่วนเรื่องโปรโมชั่นตอนนี้ทุกคนก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ซีรีส์ A ไม่ว่าจะเป็น A สิบสาม ยัน A เจ็ดสิบสาม รวมไปถึง เอส ยี่สิบเอ็ด เอฟ อี Flip โฟร์ อะไรก็แล้วแต่ ตอนนี้ทาง Samsung ได้จัดโปรโมชั่นลดราคาหลายรุ่นหลายราคา ไม่ว่าจะเป็นโปรนักเรียนนักศึกษาก็มีส่วนลดให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ลองเข้าไปดูกันได้ทุกสาขานะครับ ส่วนไอ้เจ้าเครื่องเนี้ย ตัวอุปกรณ์ตัวเนี้ย เดี๋ยวผมจะเอาไปตั้งที่สาขา นะครับผม หากใครที่อยากจะให้พนักงานทดสอบ แล้วเจออุปกรณ์ตัวนี้ เรียกพนักงานมาให้ทดลองดูได้นะครับ วันนี้ถ้าเกิดใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อยากจะรบกวนนิดนึงนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อย ช่วงนี้งานยุ่งมากเลย ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิป ยังไงก็จะพยายามเอาคลิปมาลงบ่อยๆนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้น กดกระดิ่งไว้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปใหม่ๆนำเสนออีกทีครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย